สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของไทยแลนด์ลีกกันบ้างครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นการแข่งขันทั้งทีมหญิงและก็ทีมชายนะครับในรอบรองชนะเลิศเพื่อที่จะหาทีมชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป ในขณะที่ทีมที่แพ้ก็ต้องไปชิงอันดับที่ 3 นะครับ ซึ่งก็เพิ่งจะจบลงไปหมาดๆเลยครับสำหรับทีมหญิงโคราชพบกับสุพรีม เป็นโคราชนะครับที่มีความแน่นอนกว่า แล้วก็มาเหนือกว่าเอาชนะสุพรีมไป 3-0 เซตเลยครับ ซึ่งเท่ากับว่าโคราชนำทัพโดยแม่ออนอนุมาสิทธิรักษ์นะครับ ได้เข้าชิงกับไดมอนด์ฟู้ดในขณะที่ชิงที่ 3 ก็คือสุพรีมต้องไปสู้กับขอนแก่นครับ ในขณะที่ทีมชายอย่างที่เราทราบกันไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ โคราชก็ได้เข้าชิงกับพิษณุโลก ซึ่งพิษณุโลกก็สามารถเอาชนะไดมอนด์ฟู้ดแชมป์เก่าได้อย่างสุดปังเช่นเดียวกัน ก็เอาใจช่วยทุกๆทีมเลยนะครับ แล้วมารอลุ้นกันว่าไทยแลนด์ลีกปีนี้ ทีมหญิงทีมชายใครจะเป็นแชมป์มาร่วมเชียร์ไปด้วยกันครับ